ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเป็นคนสวนนะครับ เป็นพนักงานคนสวนของโรงแรม แต่ก็ต้องเสริมทักษะทำงานอื่นๆไปด้วยครับ ทำความสะอาดห้อง จัดเตรียมห้องพักนะครับ นี่เป็นวิธีการบริหารจัดการบุคลากรของโรงแรม 3 ดาวแห่งหนึ่ง ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ เนื่องจากตอนนี้แม่บ้านของโรงแรมมีแค่ 3 คน ไม่เพียงพอกับภาระงานที่มากขึ้น แล้วก็วันไหนที่ลูกค้ามาพักกันเยอะๆนะครับ ทางผู้บริหารเนี่ยบอกว่าธุรกิจของโรงแรมเริ่มฟื้นตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ปัจจุบันโรงแรมมีพนักงานประมาณ 10 คนครับ บางตำแหน่งสามารถทำทดแทนกันได้ และถ้าลูกค้ามามากขึ้นก็กำลังพิจารณาว่าอาจจะเปิดรับพนักงานแม่บ้านเพิ่มเติม เพราะเป็นตำแหน่งที่มีความจำเป็นจริงๆ
เท่าที่ดูก็ควรจะเป็นแม่บ้านเพราะว่าบางครั้งแม่บ้าน ถ้าสมมุติว่าแขกมาพร้อมๆกันเนี่ยแล้วแม่บ้านรับไม่ไหวอะค่ะ แต่ทุกวันนี้ถ้าสมมติว่าแขกถ้าค่อนข้างเต็มเราก็ จะจ้างแม่บ้านเฉพาะเป็นรายวัน
แม่บ้านโรงแรมเนี่ยเป็นหนึ่งในตำแหน่งงานที่กำลังขาดแคลนอย่างหนักนะครับ หลังในช่วงโควิด -19 สถานประกอบการที่พักโรงแรมปิดกิจการกันไป เลิกจ้างกันไป ทำให้หลายคนก็เปลี่ยนอาชีพไปแล้วครับ พอโรงแรมเปิดกลับอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีคนนะครับ ล่าสุดทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 เชียงใหม่ ร่วมกับสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบน จัดการอบรมฟื้นฟูทักษะเพิ่มเติมแก่แรงงานแม่บ้านเพื่อป้อนให้กับโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่ที่ประสบปัญหาขาดแคลนอยู่นะครับ รวมกว่า 800 คนในเบื้องต้น แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยว ชาวจีน แล้วก็กลุ่มกรุ๊ปทัวร์ที่จะเริ่มเดินทางออกนอกประเทศตั้งแต่ 6 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ
ต้องบอกว่าภาคบริการเริ่มจะพร้อม แต่ถามว่าให้ 100% ไหม เราก็ต้องดูสถานการณ์นักท่องเที่ยวก่อน นะครับ ไม่ใช่ว่านักท่องเที่ยวไม่เข้า แต่เรารับพนักงานเข้าไปเต็มผู้ประกอบการก็เดือดร้อนนะครับ ฉะนั้นเราจะวัดโดยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไป ซึ่งหลังจากที่จีนเปิดประเทศมาแล้วเนี่ยณขณะนี้เราก็ยังมีกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้ง ยุโรป เกาหลี แล้วก็จีนไต้หวันมาเลเซียสิงคโปร์ที่เข้ามาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในห่วงนี้
ตอนนี้ที่เชียงใหม่ห้องพักกลับมาให้บริการแล้ว 40,000 ห้องจากทั้งหมด 60,000 ห้องนะครับ อัตราเข้าพักประมาณ60%นอกเมืองก็20%ครับ ส่วนภาพรวมการจองห้องพักยังเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลดอกไม้ประดับกลางกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ รวมถึงยาวไปถึงช่วงสงกรานต์กลางเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ด้วยครับ